Gave you too much, now I'm swallowed.
นี่นะครับกล่องเซอร์ไพรส์ของเรานะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไรนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปทำเซอร์ไพรส์กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเรามีกล่องเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้เราจะไปทำเซอร์ไพรส์กันนะคะใช่ไหมคะอ่าจะเซอร์ไพรส์ยังไงเดี๋ยวตามน้อง Weeya ไปดูนะคะเดี๋ยวเราจะมีเฉลยท้ายคลิปใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าเราเซอร์ไพรส์ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไปตามไปดูกันเลย
ไปเลย
Gave you too much, now I'm swallowed.
นี่นะครับกล่องเซอร์ไพรส์ของเรานะครับผม เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไรนะครับผม
Oh, go on, just do what you do. And it hurts as I bleed for you, cry for you. Oh, oh.
ป้า ผมมีผมมีของขวัญวันแรงงานให้ป้าครับผม
เอาเหรอ
ครับผม
มีอะไรให้ล่ะ
<laughs> เดี๋ยวป้าจอดรอตรงร่มนี้นะครับเดี๋ยวผมเอามาให้
จะไปยังไงอ่ะ
เอาป้าเอาป้ามาเปิดดูหน่อยป้า
พี่ให้แล้วแล้วจะไปยังไงอ่ะขอบคุณมากขอให้รวย
ครับ ครับผม
ไปยังไงบ้านอยู่ไกลอ่ะ
ก็เดี๋ยวเปิดดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวใส่ถุงก็ได้ถ้ายังไงผมอยากให้ผมอยากเซอร์ไพรส์ป้ามีอะไรบ้างข้างใน
ป้ามันเจอ น่ารัก
ป้าลองแกะดูเลยครับผมเซอร์ไพรส์ครับ
แกะไม่เป็นด้วยดิ
แกะเลยครับแกะเลยก็ได้
เอาสาวออกมาให้ก็สวยเลยอ่ะ
น้องย่าช่วยแกะหน่อยค่ะ น้องย่าพี่โอช่วยแกะหน่อยค่ะ
ดีใจอะเนี่ย ไม่เคยมีใครให้ของขวัญ ขอบคุณมากพี่ขอให้พี่รวย
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดีใจจะร้องไห้เลยเนี่ย
โอ้ยอย่าร้องไห้ค่ะ อย่าร้องไห้ค่ะคือคือทุกวันหรือเปล่าคะเอ่อเก็บทุกวันหรือเปล่า ทุกวันเลยใช่ไหมคะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ก็ปั่นเจอรายทางก็เก็บไปเรื่อยๆ
อยู่กับใครมั่งอะคะอยู่คนเดียวเหรอคะ อ๋อใช้กับจักรยานคันนี้เหรอคะ อ๋อ
พ่อแม่เสียหมดแล้ว
อ้าวเหรอคะ
ดีใจจะร้องไห้เลยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ไม่มีใครให้ของขวัญเลย
<laughs> มันไม่ได้แบบเออมากมายอะไรนะคะแต่ว่าอยากให้
แต่ว่าน้ำใจอ่ะ
ใช่อะอยาก
ขอให้พี่รวยๆทั้งคู่นะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะสาธุค่ะ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะ
ก็มาเก็บเนี้ยได้อะไรก็
อะ
ทำเหรียญโปรยทานด้วยอ๋อเสื้อผ้าของกินมีน้ำหมูให้ทุกอย่างเลย
<chuckles>
ขอบคุณมากนะพี่นะ
ครับผม
ของกินด้วยมีน้ำมีมาม่าก็ขอให้พี่รวยๆนะ
ครับ
ขอให้มีเงินมีทองมาเยอะๆ
ครับ ขอบคุณครับ
เสื้อผ้านี่ก็จะใส่ให้อยู่หรอก
คือถ้าใส่ไม่ได้ขายได้นะคะมันเป็นเสื้อผ้าแบบของหนูเองอะ
จ้า จ้า
เออใช่พวกเนี้ยค่ะกระโปรงเสื้ออะไรพวกเนี้ย
กระโปรงป้าคงแก่แล้วใส่ได้แต่เสื้อ
<laughs> อ๋อขายได้ค่ะถ้างั้นเอาไปขายได้ขายมือสอง
ก็ฝากฝากเพื่อนขายให้พอได้ค่ากับข้าว
ใช่ใช่ค่ะ ขายมือสองได้ อันนี้นะคะอันนี้ถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากหนูนะคะ
ขอให้รวยๆถ้าซื้อลอตเตอรี่อ่ะอย่าทิ้งนะไม้ป้าห่อป้าเอาทำเป็นเหรียญโปรยทานแล้ววันวันไหนป้าห่อแล้วป้าจะเอาให้ดู
เอาเหรอคะ ค่ะ
เดี๋ยวใส่หลังรถไปเนาะมาก
ลูกแมลงสาบค่ะ เนี่ยเดี๋ยวยายให้ใส่ตะกร้า
ใส่ ปลากระป๋องเหรอ ปลากระป๋องใส่นี่ดีเลย รอดตายไปหลายมื้อ ขอบคุณนะคะ หายเลยเลยเด้อ
เออ ก็มีคน ผ่านไปผ่านมาก็เอาขวดมาให้ยายด้วยเหมือนกันนะครับ
เสื้อผ้านี่ก็จะเอาไป พักอีกว่าใครใส่ได้ก็จะได้ใส่
ค่ะ
จะใส่ไปเล่นงานที่วัดให้อะไร มาไม่มีใครใส่ของให้ ก็ขอบคุณพี่ทั้งสองขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงให้พี่ร่ำรวยร่ำรวยนะ
ครับ
แล้วถ้ามีอะไรก็ไปหาที่วัด
ครับ
ทั้งดีใจทั้งน้ำตาไหลเลยอ่ะ เคยคิดน้อยใจเคยคิดอยากตายเหมือนกันเลยพอมาเห็นคนนั้นคนนี้ช่วยเหลือก็เลยมาคิดเออเราต้องทำอะไรให้กับสังคมช่วยเหลืออะไรได้ก็ช่วย
ค่ะดีมากเลยค่ะ
สู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ เคยคิดน้อยใจเคยคิดอยากตายเหมือนกันเลยพอมาเห็นคนนั้นคนนี้ช่วยเหลือก็เลยมาคิดเออเราต้องทำอะไรให้กับสังคมช่วยเหลืออะไรได้ก็เลย
ค่ะ
สู้ต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวน้อง Weeya จะเอาเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ใส่ลงไป อ่า
ใส่เลย
ใส่เลย แล้วพับสวยๆนะคะ
เดี๋ยวค่อยพับ
อันนี้เป็นเสื้อผ้าของแม่อ้อนะผม เสื้อแขนยาวด้วยใช่ไหม นี่เสื้อแขนยาว นี่คือกระโปรง มีน้ำใส่ให้ด้วย น้ำพริก ปลากระป๋อง
บ๊ายบาย
แทนเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะ สวยไหมคะน้องย่า อือหือดู เราจะถ่ายให้ดู เซอร์ไพรส์ทองหมดเลย โอ้โห
ใช้เวลานานมากเลยนะคะ
อื
กว่าจะทำได้
ม
เออนี่มันของมือด้วยนะคะ
ยอดเลยค่ะ โอเค ทุกคนก็คงจะเห็นหมดแล้วนะว่าข้างในเป็นอะไรใช่ไหมคะ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
ยาย
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ช่องน้อง Weeya ด้วยนะคะ
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบ
บ๊ายบ
ย
าย
าย